สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามพร้อมด้วยป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้และช่องทองเอกไทยเดนมาร์กนะท่านผู้ชมวันนี้โจก็จะมาเล่าประสบการณ์ ของการที่ผมเป็นโรคต่างๆแต่ละพศนะท่านผู้ชมและก็ มีประวัติในการเป็นโรคไต การเป็นโรคไตของผมเนี่ยเป็นไตวายระยะสุดท้ายนะครับก็คือว่าเคส B เคส B คือยังไงลิ้นไม่รู้รส เราจะมาพูดถึงของการเป็นโรคไต นะครับวันนี้แต่ว่ารับพศเนี่ยว่าผมผ่านเจออะไรบ้าง นะครับว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง ประพฤติปฏิบัติเป็นอย่างไรเพราะว่าโรคไต มันมีหลายๆปัจจัยในการเกิด ปัจจัยการเกิดที่ว่านี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรม ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมท่านผู้ชม วันนี้นะครับโจก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันและก็รับฟังไปด้วยกันว่าประสบการณ์ที่ผมผ่านพบมาเนี่ยมันหนักหนาสาเหตุในการเป็นโรคไต และโรคอื่นๆแต่สำหรับหัวข้อนะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์การเป็นโรคไตจริงๆท่านผู้ชมและก็เป็นอะไรที่ลำบากมากในการใช้ชีวิตประจำวันตอนนั้นโจเป็นอยู่ในช่วงม.2 ไปหาม.3 นะครับอยู่โรงเรียนบรบือนะท่านผู้ชม ผมอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็ ตัวบวมทั้งตัวแล้วก็สิวขึ้นมามากมาย คือผมเป็นตั้งแต่เด็กแต่ทีนี้ผมสู้ชีวิตด้วยการที่ผมเป็นโรคไตเนี่ยผมจะแก้อย่างไรนะครับและผมจะพูดเป็นขั้นเป็นตอนท่านผู้ชมและจนไปถึงณปัจจุบันเนี่ยผมใช้สมุนไพรชนิดใดในการที่ ยังฟื้นฟูไตยังบำรุงไตอยู่ เราจะไปฟังกันนะครับว่าประสบการณ์ที่โจพานพบมาเนี่ยสำหรับวันเกิดของผม วันนี้วันที่7สิงหาวันอาทิตย์นะวันที่7สิงหา2565เนี่ยครบรอบตรงกับวันอาทิตย์พอดีท่านผู้ชมกับอายุผมนี่ก็57ปี57ขวบนะ กับการที่ดูแลไตตัวเองเป็นอย่างไร เราก็จะมาพูดประสบการณ์ ให้ฟังนะครับติดตามชมเลยครับผม สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ ในการที่ผมเป็นโรคไตมาก่อน เป็นโรคไตยังไงท่านผู้ชมจริงๆแล้วโรคไตเนี่ยมันก็มีหลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือพันธุกรรมปัจจัยที่สองก็คือพฤติกรรม ในการใช้ชีวิต ปัจจัยที่สามก็คือสิ่งแวดล้อมท่านผู้ชมสิ่งแวดล้อมเนี่ยแล้วก็พฤติกรรมแล้วก็พันธุกรรมเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องในการใช้ยา และก็ทำให้เกิดเป็นโรคไต โรคไตเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันเกิดจาก ที่หลายๆคนเป็นคือเวลาหมอจ่ายยาเนี่ยหมอจะจ่ายยาเกี่ยวกับ โรคความดัน คือความดันมันจะสูงในการเป็นโรคไตและก็เป็นโรคเบาหวานแม้แต่เป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะต่างๆมากมายท่านผู้ชมแต่นะครับวันนี้ชีวิตจริงของผมนะอาจจะพูดสักนิดหนึ่ง คือผมเกิดวันอาทิตย์ที่7สิงหาคม 2500 นะครับ09ท่านผู้ชมแล้วก็ณวันนี้วันอาทิตย์ที่7สิงหาคม 2565 นะครับก็ ย่าง57แล้วท่านผู้ชม57นี้ก็คือเริ่มต้นวันนี้เลยนะครับ เราก็จะมาพูดให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าประสบการณ์ที่ผมเป็นโรคไตเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยคือ แม่ผมเนี่ยเป็นโรครูมาตอยด์อยู่แล้วเพราะนั้น การที่ผมจะรับนะครับการที่ผมจะรับนี่ก็คืออูแวะออกมานี่ผมก็ติดทางพันธุกรรมท่านผู้ชมก็คือโรครูมาตอยด์มีอาการปวดตามข้อ นะครับทีนี้พอมาอยู่ในช่วงม.2 ไปหาม.3 นะท่านผู้ชมม.2 ไปหาม.3 เนี่ยพ.ศ. 2524 ไปหา 2525 เนี่ย ผมเกิดเป็นโรคไตนะครับ ไตแล้วก็บวมแล้วก็ไตวายท่านผู้ชมแล้วก็ไตระยะที่5นั่นแหละนะครับแต่พอเป็นมากๆเข้าผมตัวบวมแล้วก็จับตรงไหนก็บุ๋มตรงนั้น ที่สำคัญนะท่านผู้ชมเวลาผมไปโรงเรียนเนี่ยนะครับ เกิดอะไรขึ้น ผมต้องใส่รองเท้าเบอร์38แต่พอประมาณเที่ยงบ่ายๆเนี่ยผมก็ต้องใส่รองเท้าเบอร์42หรือ43ผมต้องเตรียมไปอีกคู่หนึ่งนะครับคือมันบวมอ่ะท่านผู้ชมแล้วก็ลิ้นผมเนี่ยแรกๆเนี่ยมันก็ยังรู้รสอยู่แต่พอสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ ลิ้นผมไม่รู้รสเลยนะครับคือไตวายเรื้อรังเนี่ยไตวายไตบวมเนี่ย มันจะมีสองอย่าง อย่างแรกก็คือลิ้นรู้รสต่อมามันจะพัฒนาด้วยการลิ้นไม่รู้รส ไม่รู้รสชาติเลยกินเปรี้ยวกินหวานก็ไม่รู้นะครับก็คือว่า มะนาวมะขามเนี่ยกินเข้าไปมันกรอบแค่นั้นเองมันไม่หวาน นะครับอันนี้ก็คือในช่วงที่นั่นผมเป็นอยู่ และนะครับ อายุต่อมาท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้น ผมก็ได้ไปทำงานนะครับคือพอไปเรียนระดับปวชและปวสเนี่ยผมก็ยังดูแลตนเองนะครับในการที่เป็นโรคไต นะครับเพราะว่าเป็นไตวายระยะสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชมแล้วก็ลิ้นไม่รู้รสเนี่ยผมทำอย่างไรแล้วผมก็จะมาแจงกันเดี๋ยวผมเล่าเป็นอายุก่อนนะครับทีนี้พอผมไปอยู่ที่ทำงานท่านผู้ชม ผมก็ไปทำงานที่ย่าน มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านรังสิตนะครับ แล้วก็ทำอยู่ประมาณ เกือบ30 ปีท่านผู้ชม28 ปีนะครับแล้วก็เกิดอะไรขึ้นพ.ศ. 2534 ไปถึง 2535 เนี่ยผมจะเป็นไข้บ่อยๆมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมีการฝึกออกกำลังกายการเล่นกล้าม ผมก็เลยพ.ศ. 35 นี้ผมก็เลยเป็น โรค เขาเรียกภูมิคุ้มกันบกพร่องก็คือเป็นโรคงูสวัสด์ท่านผู้ชมและผมก็จะค่อยมาแจงกันอีกทีแต่ละโรคละโรคนะ ผมเป็นโรคงูสวัสด์ ต่อมานะครับ ประมาณปี36 37ท่านผู้ชมผมเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ากล้ามเนื้ออะไรเนี่ยผมมีเยอะแล้วนะครับเป็นคนที่เล่นกล้ามมาอยู่แล้ว นะครับ ผมก็มาเป็นโรคภูมิแพ้ ปี36ย่าง37เนี่ยผมเป็นโรคภูมิแพ้เกิดอะไรขึ้นผมก็ต้องดูแลตนเองนะครับหลายปีท่านผู้ชมแต่ในการดูแลตนเองเนี่ย2 ปีจริงๆในการกินสมุนไพรตัวใดเราค่อยมาเล่ากัน ต่อมานะครับก็คือผมเป็นโรค เกาต์ท่านผู้ชมอันนี้เป็นโรคเกาต์โห เป็นอะไรที่แบบว่าปวดตามข้อปวดอะไรนี่ผมมีพฤติกรรมในการกินนะครับเครื่องในไก่ ปลาดุกปลาที่ไม่มีเกล็ดเนี่ยผมจะชอบกินอย่างเช่นปลาดุกเนี่ยนะครับไก่ย่างส้มตำเนี่ยผมจะชอบมาก ในช่วงที่ผมอยู่ รังสิตนะครับอันนี้ใช้ชีวิตอยู่รังสิตตลอดนะครับในช่วงนี้ และสุดท้ายนี้นะครับหลังจากที่ ผมเป็นภูมิแพ้นะครับแล้วก็มาเป็นโรคเกาต์ ส่วนรูมาตอยด์มันก็ยังฝังอยู่นะ ยังฝังอยู่ ในร่างกายของผมอยู่ผมก็ยังมีอาการปวดข้อตลอด นะครับ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิต หลังจากเป็นโรคภูมิแพ้เป็นโรคเกาต์เนี่ยโรคเกาต์ผมจะเป็นตลอดมาเลยนะครับเป็นตลอดมาเพราะว่าผมมีพฤติกรรมในการกิน แบบมากๆเลยนะครับปลาดุกเนี่ยผมก็ชอบกินนะครับไก่ย่างนี่ก็ชอบกินและคนที่เล่นกล้ามนี่จะชอบกินไก่มากๆแล้วก็เครื่องในไก่นี่แหละนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ย เรื่องของไตเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันณตอนนั้นนะครับแต่กรดยูริกในร่างกายเนี่ยมันจะสูงมากว่าเป็นเกาต์นะครับผมจะปวดตามข้อบ่อยมากๆข้อบวมตรงไหนที่เป็นข้อผมก็จะบวมแล้วก็จะ ปวดแล้วก็ไปหาหมอนะครับ ไปหาหมอถึงได้รู้ว่าตัวเองเป็นกรดยูริกสูงนะครับแล้วก็เป็นเกาต์นี่แหละ เป็นเกาต์เป็น9 10 11 12ไปแล้วนะครับเป็นเยอะ ชอบกินเครื่องในไก่อย่างที่ผมได้แจ้งไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับปี 2558 ผมได้กลับมาอยู่บ้านมาดูแลแม่เนี่ย ผมก็นะครับ จริงๆแล้วนะครับในช่วงใช้ชีวิตเนี่ย คือเรื่องของไตเนี่ยผมก็ในการใช้ชีวิตเนี่ยผมก็จะดูแลไตตนเองตลอดด้วยการใช้สมุนไพรที่นะครับ อยู่ข้างๆกายโจเนี่ยในการฟื้นฟูในการบำรุงเรื่อยๆท่านผู้ชมแต่ว่าก็ได้กินเป็นพักๆแต่ถ้าอาหารไหนที่เป็นเค็มที่มีรสเค็มนะรสเค็มรสหวานจัดผมก็ไม่ค่อยกิน นะครับเพราะว่าไตผมยังดูแลอยู่นะครับผมว่าผมกลัวมันกลับมาเป็นซ้ำไงถึงหายแล้วผมก็กลับมาเป็นซ้ำและนะครับเมื่อปีนี้เนี่ย นะครับที่ผมเป็นบ่อยๆเนี่ยเอ๊ะเป็นอะไรวะขาข้างซ้ายมันชอบบวมบ่อยนะครับ ช่วง3-4 ปีให้หลังมาเนี่ย บวมบ่อยแล้วก็เป็นอยู่ใต้ตรง ด้านหลังของข้อพับหัวเข่านะครับมาหาเอวมาหาสะโพกนะครับ สรุปแล้วผมมาเป็น กระดูกทับเส้นอีกท่านผู้ชมอันนี้เนาะอาการปวดข้อเนี่ยปวดตามข้อเนี่ยผมจะเป็นบ่อยมากแล้วว่าเป็น เนี่ยกระดูกทับเส้น ผมก็เลยได้รู้จักกับแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ขอนแก่น ก็เลยไปทำการบำบัดนะครับแค่วันเดียวท่านผู้ชมกระดูกทับเส้นนะครับ แค่เขาเอานิ้วเนี่ยล้วงเข้าไปนะครับจกออกมาดึงมาเลยเสียงดังกึด ผมหายนะตอนนั้นเลยผมก็นั่งสมาธิอะไรได้ เขาเรียกว่าโรคกระดูกทับเส้นท่านผู้ชม จะแก้ด้วยสมุนไพรยังไงก็ไม่ค่อยหายหรอกครับ แต่ว่าเรื่องการดึงเส้นเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับผมเชื่อในตัวผมเองเพราะว่าผมหายนะครับอันนี้กระดูกทับเส้นนะแต่ณปัจจุบันเนี้ยนะครับ หลังจากนั้นต่อมาท่านผู้ชม โรคภูมิแพ้เนี่ยเป็นอะไรที่มันจะติดตัวเราไปตลอดถ้าเราได้กลิ่นควันไฟเขม่ารถยนต์ แพ้แอร์แพ้ผ้าห่มหมอนมุ้งแพ้ควันไฟแพ้เขม่ารถยนต์เนี่ยและเกสรดอกไม้หรือมีฝุ่นเนี่ยผมก็จะจาม แต่ว่ามันผ่านมา18 ปีแล้วผมเริ่มเป็นใหม่ผมก็จะใช้สมุนไพรอะไรเราค่อยมาแจงกันอีกทีท่านผู้ชมเพราะว่าเรื่องประวัติของผมเนี่ยมันมีโรคเยอะนะครับส่วนรูมาตอยด์กับโรคเกาต์เนี่ย โรคเกาต์ผมก็ไม่มีแล้วนะครับไปตรวจแล้วก็ไม่มีแล้วก็ปกติแล้วเพราะว่าผมเลี่ยงนะครับการกินอาหารแต่ทีนี้นะท่านผู้ชม ยาวหน่อยเนาะ ทนฟังหน่อยเพราะว่าโรคเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยผมเป็นโรคไตอยู่เนี่ยนะครับโรคไตตอนที่ม.2 ไปหาม.3 เนี่ย แต่ในการดูแลไตของผมเนี่ยนะผมก็ดูแลตนเองมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ถามว่าหายยังโรคไตจริงๆแล้วของผมหายแล้วนะ มันไม่มีเรื้อรังไม่มีไตวายอะไรเพราะว่าผมเป็นไตวายระยะสุดท้ายผมมาคุยให้ฟังแล้วกันณตอนนั้นนะครับม.2 ไปหาม.3 เนี่ยเท้าก็บวมตัวก็บวมนะครับกดตรงไหนก็บุ๋มตรงนั้น ผมทำยังไงผมก็ไปปรึกษาแพทย์ คือจริงๆแล้วที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับอยู่มหาสารคามเนี่ยผมก็ไปทำการบำบัดนะ แล้วก็มันไม่หายพอไม่หายเสร็จผมก็รู้จักกับคุณหมอคนหนึ่งแต่ผมก็สามารถที่จะเอ่ยได้เพราะว่าท่านจากไปแล้วคือหมอจงเกียรตินามสกุลผมจำไม่ได้เพราะเป็นนามสกุลที่ยาวมาก นะครับตอนนั้นก็ผมก็ไปทำการบำบัดรักษานะครับแต่ว่าหมอเขาเนี่ย ไม่ให้ยาความดันอะไรมานะท่านผู้ชมสมัยก่อนไม่ให้ยาความดันอะไรมานะแต่เขาจะฉีดยาขับปัสสาวะให้ผม เพราะว่าตัวผมบวมนะครับ จับชีพจรเนี่ยของผมนี่เต้นค่อยมากนะครับอันนี้คือประวัติเลยนะครับทีนี้พอทำยังไงท่านผู้ชม พอมาอีกวันหนึ่งร่างกายที่ผม บวบน้ำอวมน้ำเนี่ยก็คือ ผอมแห้งไปเลยเวลาในการผมขับถ่ายนี่ก็จะออกมาเป็นสีเลือด นะครับไม่ใช่สีเหลืองนะสีเลือดเลยทีนี้การขับถ่ายการอึของผมเนี่ยก็คือต้องได้เอามือล้วงนะครับเพราะว่าร่างกายผมก็อย่างนั้นแต่นะครับลิ้นผมเนี่ยท่านผู้ชมลิ้นผมเนี่ย ก็ยังไม่รู้รสชาตินะณตอนนั้นนะครับ แต่มาผมกินมะขามนะครับเป็นกำๆเลย ไม่เปรี้ยวกรอบอีกต่างหากมะนาว10 ผลเนี่ยผมฝานกิน ไม่มีความรู้สึกใดๆเลยไม่รู้จักเปรี้ยว ทีนี้หมอเขาบอกว่านะครับถ้าหนุ่มอยากหายหมายถึงตัวผมนะ ต้องปฏิบัติตัวอย่างนี้ คือกินจืดสนิทให้หมดทุกอย่างเลยกินจืดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแกงปลาไม่ว่าจะเป็นอาหารใดๆทั้งแล้วแต่ไม่มีผัดมีทอดมีแต่ปิ้งแต่ย่าง แล้วก็ต้มแกงจืดๆนะครับไม่ใส่อะไรเลยใส่แต่เครื่องปรุงแต่ว่าน้ำปลาเกลือผงชูรสอะไรไม่ใส่ท่านผู้ชมซอสเซิร์ชไม่มีครับเอาจืดๆเลย จากลิ้นไม่รู้รสเนี่ยประมาณเกือบ4 เดือนนะ3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนเนี่ยลิ้นรู้รสเลยนะครับลิ้นเริ่มรู้รสที่จะรู้รสเปรี้ยว นะครับส่วนในการขับถ่ายผมยังมีอยู่ท่านผู้ชมยังเป็นขี้แพะอยู่ยังเป็นก้อนๆอยู่เพราะฉะนั้นในการล้วงออกมาแต่ละครั้งนี่เลือดก็จะไหล อันนั้นคือเป็นอะไรที่ทรมานมากๆในการขับถ่าย ทีนี้นะครับ หลังจากเวลาผ่านไปท่านผู้ชมก็หลายปี ต่อมาเนี่ยผมก็ยังกินจืดๆอยู่ ค่าไตผมดีขึ้นมาทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าลิ้นรู้รสเมื่อไหร่ จากลิ้นที่ไม่เคยรู้รสแล้วลิ้นมารู้รสชาติในการกินอาหารเนี่ย นั่นแหละเขาเรียกว่าไตเริ่มทำงานที่ดีและในการขับถ่ายผมก็เริ่มดีแล้วท่านผู้ชมหลังจากนะครับคือร่วม10 ปีเลยนะในการดูแลตนเอง คือกินจืดๆอย่างนั้นนะครับทีนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าในช่วงที่ผมเป็นอยู่เนี่ย กินได้อย่างเดียวแต่ไม่ขับถ่าย เป็นอะไรที่แย่มากๆนะครับนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นนะท่านผู้ชมผมก็ได้รู้จักกับสมุนไพรเนี่ยหินฟ้าแลบนะครับทุกวันนี้ผมยังกิน ชาสมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาบำบัดนะเพราะว่าโจไม่ได้เป็นเบาหวานแต่ถ้าคนที่เป็นโรคไตเนี่ยส่วนมากมันจะมีความดันและก็เบาหวานขึ้นสูง นะครับแล้วก็เป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ในการที่ทำไมถึงบอกว่าเป็นนิ่วท่านผู้ชม ไตมีหน้าที่ในการขับน้ำ ในการขับของเสียออกจากร่างกาย ถ้าร่างกายไตคุณมีปัญหานะครับ ก็จะมีตะกอนผึกอะไรจับกันที่เป็นนิ่ว อยู่ในปัสสาวะที่มากมายในการขับถ่ายก็ยากเย็น นี่แหละครับทำไมเขาถึงบอกว่าคนเป็นโรคไตทำไมชอบเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ มิหนำซ้ำเป็นโรคเบาหวานด้วยแต่โจไม่ได้เป็นโรคเบาหวานนะ นี่แหละครับในการฟื้นฟูและก็ในการดูแลไตเนี่ยนะครับผมก็จะใช้สมุนไพรณปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังใช้สมุนไพรชาหินฟ้าแลบที่ผมทำขึ้นมาโดยเฉพาะท่านผู้ชมบางคนบอกว่าเอ้ยคุณโจที่บ้านผมนะมีเป็นต้นๆอย่างนี้เลยผมเอามาต้มกินนะครับแล้วก็เกิดอะไรขึ้น คือผมเป็นผื่นเต็มไปหมดเลย ถ้างั้นชาผมจะได้ขายเหรอ อันนี้ตอบนะครับผมก็มีเทคนิคในการทำเหมือนกันท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการทำชาเนี่ยเป็นอะไรที่ มีความที่ละเอียดละออในการทำ นะครับไม่งั้นนะครับ บริษัทไหนที่เขาทำโน่นทำนี่ขายเขาจะได้ขายเหรอเขามีทุกอย่างผมก็ต้องมีสูตรของผมบ้างสิผมจะมาบอกทำไมถูกไหมผมแต่ว่าผมก็จะให้ท่านผู้ชมมาพูดมาสอบถามได้เอาละท่านผู้ชมผมมาสรุปเลยนะ คนที่เป็นโรคไต และผมที่เป็นโรคไต ที่ผ่านมาเนี่ยประสบการณ์ที่ผมผ่านมาเนี่ย ผมใช้ชีวิตยังไง หมอเนี่ยบอกว่าถ้าอยากหายนะหนุ่มนะถ้าอยากหาย กินจืดทุกอย่าง ใช้ชีวิตแบบปกติจืดทุกอย่างและไตเราจะดีขึ้นมาเองหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรในการที่ช่วยฟื้นฟูท่านผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในช่วงที่ผมเป็นโรคไตอยู่หมอฉีดยานะ แล้วก็ให้ยาขับปัสสาวะมาเพราะว่าผมตัวบวม อันนี้เลยลิ้นไม่รู้รสอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นในการใช้เวลาเนี่ยท่านผู้ชม บางคนบอกว่าโอ๊ยคุณโจผมอยากใช้เวลาแค่ไม่กี่วันในการรักษาโรคไต ไม่มีหายหรอกต้องตัวเรา พฤติกรรมการกินที่ผมบอกแล้วไงว่าโรคไตเนี่ยมีปัจจัยหลายอย่างก็คือ พันธุกรรม พฤติกรรมในการใช้ชีวิตนะในการกินการใช้ และนะครับสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมคืออะไรสิ่งแวดล้อมก็คือทั่วๆไปท่านผู้ชมที่เราเอามาเข้าสู่ร่างกาย นี่แหละ นะครับ มันเป็นปัจจัยที่ได้อย่างยิ่งยวดได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับผมบอกเลยว่าถ้าท่านใดที่เป็นโรคไตเนี่ยให้ฟังโจ และท่านจะดีขึ้นด้วยการกินจืดทั้งหมดนะครับ คือไม่ต้องไปสนใจเรื่องผัดผัดทอดทอดมันมันเค็มๆนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังก็อย่าไปสนใจนะครับ ผมบอกเลย ถ้าใครกินทอดกินมันอยู่นะ จบนะครับในชีวิตนี้ และเนื้อสัตว์ใหญ่เนี่ย ผมขอบอกเลยบอกว่า เพราะว่าโจไม่ได้กินเนื้อวัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารที่ย่อยยากเนี่ยมันจะมีผลต่อไต นะครับ เอาละท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่อง ทองเอกไทยเดนมาร์กน้องสาวใช้ชีวิตอยู่เดนมาร์กต่างแดนนะท่านผู้ชมกดติดตามด้วย เอาละนะครับ ในการเป็นโรคไตเนี่ยมันมีปัจจัยที่มากมายท่านผู้ชม แต่ว่าผมก็ได้อธิบายไปแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หมอเนี่ยทำไมต้องจ่ายยาความดัน เพราะว่าคนที่เป็นโรคไตเนี่ยหมอจะจ่ายยาความดัน คนไทยเนี่ยจะเป็นโรคไตที่มาจากการกินยาเคมี นะครับ อันนี้เลยไปหาข้อมูลได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมสำหรับวันเกิดโจวันนี้ 7 สิงหาคม 2565 อายุ 57 ปี ต้องดูแลตนเองท่านผู้ชม ดูแลร่างกาย ดูแลแม้แต่ผมไม่ให้มันงอก งอกช้า และก็ไตของผม เครื่องในของผม ไตก็เหมือนเครื่องจักรเครื่องกล อย่างหนึ่ง เราต้องดูแลเป็นพิเศษ โจฮักนะสารคามนะครับ สวัสดีครับ